ค่ะ วันนี้เราซอยหอมเจียวหอมนะคะ เราจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะ กำลังเจียวหอมอยู่นะคะ เดี๋ยวเหลืองกรอบแล้วก็ พักตัดพักไว้แล้วก็ทำมะม่วงน้ำปลาหวานกันได้เลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าอันไหนดำมากแล้วก็เลือกทิ้งนะคะทุกคน เอาแค่อันที่เหลืองนะคะ ค่ะ เรามาคั่วน้ำตาลกันนะคะ ใส่น้ำตาลประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ทำเอง เอ่อ ถ่ายเองนะคะ ไม่ได้ตั้งกล้อง เอ่อ จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เคี่ยวจนเหลืองเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสด้วย เอ่อ น้ำปลาค่ะ นิดหน่อยนะคะ อ่า ชูรสค่ะ แล้วก็พริกนะคะ พริกป่นค่ะ ความเผ็ดเลือกตามใจชอบนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ชิมรสได้เลยค่ะ ถ้ามีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ ค่ะ ก็จะมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะออก อ่า หวานๆนะคะ มี อ่า เครื่องปรุงรสรสดีนิดนึง แล้วก็เค็มๆ อ่า นิดนึงค่ะ ออกเค็มน้ำปลานิดนึงนะคะทุกคน ใส่เกลือด้วยนิดนึงค่ะ ก็จะเน้นไปทางหวานมากกว่านะคะทุกคน ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิป น้ำปลาหวานวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ทุกคนมาชิมกันเลยค่ะ แนะนำให้ทานกับมะม่วงเปรี้ยวๆกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อืม อร่อยค่ะ ยั่วๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปค่ะ